สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับมาแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับหลายๆท่านรอในสูตรปกสลากนะครับ อี พี แรกมาแล้วนะครับสำหรับในปกสลากซึ่งในงวดที่แล้วก็ไปเข้าใน อี พี หนึ่ง เหมือนกันนะครับซึ่งสูตรนั้นก็จะเป็นเฉพาะนะครับใช้ได้ปีละครั้งวันพืชมงคลนะครับนั่นแหละนะครับที่ผมบอกว่า มาในชุดในตัวกลับนะครับแต่เน้นให้ในห้าเนาะเออนะครับเน้นห้าซะเยอะเลยนะครับที่ไหนได้มาในชุดหกนะครับข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวในปีหน้านะครับเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรปกสลากใช้ได้เฉพาะวันพืชมงคลเนาะอันนี้ใครที่ติดตามในสูตรนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะสำหรับในปกสลาก งวดที่แล้วก็เห็นแต่ศูนย์เนาะนะครับงวดที่แล้วนี่เห็นแต่ศูนย์นะครับในปกสลากนี่ นี่แหละเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยผมก็เลยบอกเอ๊ะมันน่าจะเป็นศูนย์แปดเนาะที่ไหนได้เป็นศูนย์หกนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็เนาะน่าจะมาจับกันกับตรงนี้เนาะศูนย์ห้านะศูนย์หกนี่หวยออกมาแล้วก็นึกได้หมดเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ซึ่งในปกสลากในงวดล่าสุดก็จะเป็นในชุมชนเนาะนะครับทุกวันที่สิบหกน่าจะถึงปลายปีนี้แหละ นะครับงวดล่าสุดก็จะเป็นในชุมชนนะครับชุมชน ก็ ชุมชนนะครับบ้าน ดินมดแดงเนาะอ่านะครับบ้านดินมดแดงใช่ไหมนะครับมันก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับสายตาก็ไม่ดีอีกนะครับโอ้นะครับสงสารตัวเองจริงเลยนะครับ อ่ะนะครับก็เท่าที่ดูตรงเนี้ยนะครับ ก็ถ้าไปดูในรูปสัตว์เนาะในตำรานี่ไม่มีมดนะครับ มดเนาะไม่มีเนาะมีแต่ตัวกินมดนะครับอ่าตัวอะไรนี่แหละนะครับในปกสลากอ่าในนะครับตำราฝันหวยลาวนี่แหละ นี่เนาะ อ่าเดี๋ยวเป็นตัวนิ่มนะครับ <laughs> ตัวนิ่มมันจะไปกินมดไหมนะครับเนาะ <laughs> เนาะเออมันเกี่ยวไหมนะครับซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยมันวัวกับควายเนาะเนี่ย มันเป็นศูนย์เก้าเนาะมันออกศูนย์หกนะครับเดี๋ยวงวดเนี้ยมันตัวนิ่มมันกินมดหรือเปล่านะครับเคยได้ยินอยู่นะครับหรือถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับมันไม่มีมดเลยนะครับตรงนี้ไม่มีคำว่ามดแดงเลยนะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะ ก็ซึ่งมันผ่านมาแล้วนะครับสามงวดเนาะสำหรับในปกสลากชุมชนก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับงวดของวันที่หนึ่งมีนาหนึ่งเมษาหนึ่งกุมภาผ่านมาสามงวดนะครับส่วนมากจะมีศูนย์ติดมาทั้งสามงวดเลยงวดนี้จะมีศูนย์หรือเปล่าหรือไม่มีเรามาดูในปกสลากกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับเนาะซึ่ง ในปกสลากในสูตรเนี้ย สังเกตเนาะแปลกนะครับเนาะเขามักเอางองูมาเป็นตัวท้ายอันนี้ก็งองูนะครับ งองู งองูหมดเลยนะครับงวดล่าสุดก็งวดล่าสุดเนาะเออนะครับงวดล่าสุดก็เป็นงองูเหมือนกันนะครับซึ่ง แปลปกสลากเนี่ยนะครับ มันก็คำเดียวกันเนาะนะครับคำเดียวกันซึ่งมันจะเป็นในที่ชุมชนนะครับ เอาสี่พยัญชนะข้างหน้าเนาะก็จะเป็นชอช้าง มอม้าชอช้างแล้วก็ นอหนูซึ่งเราจะใช้ในตัวที่สามเนาะตัวนี้นะครับชอช้างนี่ก็จะเป็นลำดับที่สิบเนาะ แล้วก็เราจะนำในตัวท้ายมา ตัวท้ายนั่นแหละนะครับเนาะส่วนมากก็จะเป็นงองูนะครับพยัญชนะท้ายซึ่งในงวดล่าสุดก็เป็นงองูเนาะเนี่ย ตรงมดแดงเนี่ย พยัญชนะนะครับ คำว่าจังหวัดก็ก็มีผลนะครับคำว่าจังหวัดก็มีผลซึ่งนะครับลองดูในคำว่าจังหวัดในงวดที่ผ่านๆมา อ่าเอาคำว่าเอางองูก่อนเนาะนี่ตัวท้ายนะครับ พยัญชนะท้ายก็จะเป็นในศูนย์เจ็ดนี่แหละ ถ้าจับแบบเนี้ยนะครับใช้ได้ทุกๆงวดเนาะนะครับสลับในงวดที่เป็นชุมชนขึ้นก่อน เนาะซึ่ง เนี่ยถ้าจะมาจับคู่นะครับเนี่ยศูนย์กับหนึ่งเนี่ยเพิ่มแต้มไป ศูนย์ หนึ่ง อ่าตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ด นะครับ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดเนี่ย ถ้าจับแบบนี้นะครับใช้ได้นะครับทั้งสามงวดเลยเนาะนะครับ อันนี้ก็เพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ศูนย์แปดเนาะงวดนี้ออกศูนย์แปดเนี่ยก็ใช้ได้มันอยู่ในตรงนี้ แล้วก็มาในงวดนี้ศูนย์เจ็ดเนาะนี่ก็มาอยู่ในตรงนี้ นะครับแล้วก็งวดนี้เป็นหนึ่งแปดเนาะก็มาตรงนี้ นะครับ หรือว่ามันจะวนอยู่ในแค่นี้เนาะนะครับ เนี่ย หนึ่งกุมภานี่ออกศูนย์แปดเนาะ ศูนย์แปดเนี่ย พอมาในหนึ่งมีนาเนาะหนึ่งมีนาก็ ออกนะครับก็จะเป็นในศูนย์เจ็ด มาในตรงนี้เนาะแล้วก็มาในงวดนี้นะครับ หนึ่งเมษาเนาะออกหนึ่งแปดเนี่ย ก็มาในตรงนี้ ก็เหลือตรงนี้นี่แหละนะครับเนาะ เนาะเออนะครับหรือว่ามันจะจับง่ายๆแบบนี้ นะครับ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ นะครับ งวดก่อนมันมาแบบนี้แล้วเนาะเออนะครับเผื่อจะลดแต้มตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับมาจากตรงนี้เนาะเนี่ยเพิ่มแต้มไปเจ็ดก็เป็นแปดเผื่อลองจะลดแต้มดูนะครับ ลดแต้มก็จะได้นะครับในที่ในศูนย์หก หนึ่งหกเนาะอืมหรือว่ามันจะมาแบบนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วมันมาศูนย์หกแล้วเนาะเนี่ย ก็คงเหลือหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนี่แหละเนาะก็ลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่ก็มีอีกแบบนึงเนี่ยเนี่ยถ้าที่ผมสังเกตดูตั้งแต่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับที่เป็นปกสลากแบบเนี้ย โดยที่เรานับคำว่าจังหวัดนะครับเนี่ยนับจังหวัดเลยนะครับ นับมาตั้งแต่คำว่าจังหวัดเลยเอาเฉพาะพยัญชนะสระไม่เอานะครับ คำว่าจังหวัดเนาะก็เป็นห้าพยัญชนะแล้วนะครับจอจานงองูหอหีบวอแหวนดอเด็กเนาะก็เป็นห้าแล้วเนาะคำว่าจังหวัดนับห้าเนาะนับเพิ่มมาอีกนนทบุรีก็เป็นห้าไม่เป็นหกเจ็ดแปดเก้าสิบศูนย์นะ ก็มีศูนย์ หนึ่งมีนานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับคำว่าจังหวัดก็เป็นห้าตัวแล้วเนาะพยัญชนะนะครับก็นับเพิ่มไปนะครับกรุงเทพมหานครก็จะเป็นห้าก็เป็นหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ห้าเห็นไหมครับแปลกไหมครับซึ่งมาบน งวดนี้มาหลักสิบงวดนี้มาหลักหน่วย อ่าสลับกันหรือเปล่านะครับงวดนี้มาหลักสิบไหมมาดูกันนะครับเนี่ย นครปฐมนะครับจังหวัดนับได้พยัญชนะก็เป็นห้าตัวแล้วเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มาในหลักสิบ ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดจะมาในหลักหน่วยบนหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นตัวไหน จังหวัด ลพบุรี คำว่าจังหวัดก็เป็นห้าตัวแล้วเนาะพยัญชนะนะครับมานับเพิ่มคำว่าลพบุรีนะครับห้าก็เป็นหกเจ็ดแปดเก้า ก็จะเป็นเก้า ถ้า มันมาแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าว่ามีเก้าด้วยนี่อาจจะ จับไปถึงนี้เลยก็ได้นะครับศูนย์เก้าหนึ่งเก้านี่ ซึ่งมันก็มาทั้งหมดแล้วเนาะนะครับทั้งหนึ่งเก้านะครับแล้วก็ศูนย์เก้าเนาะเนี่ย ซึ่งในนะครับในเอาเป็นว่าในวัฏจักรตรงเนี้ย <laughs> เนาะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับซึ่งมันอยู่ในตรงเนี้ยเนี่ย มันแทบจะมาหมดแล้วนะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด อ่า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าเหลือนะครับเหลือหนึ่งหกนะครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเนี่ยยังไม่มาสองตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยถ้าว่ามันอยู่ในชุดที่เป็นชุมชนเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าอื่นๆเนี่ยมันก็มาหมดแล้ว หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับในงวดที่จะถึงนี้ก็ลองนำไปดูนะครับเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็อาจจะลองลดแต้มตรงนี้ไปด้วยก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเป็นตัวรองแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนชอบในชุดนี้ อันนี้เป็นตัวเด่นเนาะ เนี่ย หรือว่ามันจะวนออกมาในตัวเดิมเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ให้เป็นตัวรองแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับตัวรองก็จะเป็นลดแต้มจากตรงนี้เนาะศูนย์ก็จะเป็นเก้านะครับ ก็จะเป็นเก้า หก เก้า เจ็ด ไม่แล้วเก้า แปดบอกตักเทียเก้า เก้านะครับ นี่แหละชุดรอง นะ ก็ชอบชุดไหนก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับที่แน่ๆสองตัวนี้ยังไม่ออกมาเลยนะครับในชุดเด่น นี่แหละหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในปกสลากนะครับในงวดที่จะถึงนี้เดี๋ยวรอในปกสลากแผ่นนะครับแผ่นใบจริงๆมาเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้นะครับเห็นเลขในตรงนี้หรือเปล่าเนาะซึ่งในงวดที่แล้วนี่ก็เห็นเห็นเห็นเป็นเลขศูนย์เนาะนะครับในงวดนี้เนี่ย ก็ลองดูนะครับเผื่อจะเป็นในเลขไหนนะครับ เนี่ยแต่มันก็ไม่ค่อยชัดเนาะผมสะดุดตาตรงนี้เลยนะครับ ปกสลากที่ผ่านมานี่ไม่ไม่ไม่เห็นไม่ค่อยเจอนะครับที่ คนในรูปปกสลากนะครับใส่เสื้อสีเขียวเนาะนะครับงวดนี้นี่เห็นใส่เสื้อสีเขียวนี่เขียวเหนียวซับหรือเปล่านะครับเนาะแต่หรือว่าจะดูในตรงคนใส่ชุดเสื้อเขียวนี่ครับผมสะดุดตาแปลกตาก็ตรงนี้แหละนะครับเนาะแล้วก็ตรงรูปมดนี่แหละ เดี๋ยวยังไงรอในปกสลากนะครับแผ่นจริงมาก่อนเนาะเผื่อจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนี่ครับผู้ชายสองผู้ชายหนึ่งเด็กหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะครับเผื่อจะมองเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับแล้วก็เผื่อมันจะออกมาวนในตัวเดิมนะครับในที่ผ่านๆมาทั้งสามงวดนี้นะครับก็มีศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ สถิติของปกชุมชนที่ผ่านๆมาผ่านมาแล้วสามงวดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดหรือว่าจะใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับไม่รู้ว่าจะเสียงจะชัดหรือเปล่าเนาะมันเสียงมันก้องหรือเปล่านะครับถ้าชัดไม่ชัดยังไงนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะอ่ะนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ